ผลของต้นดอกรักสีขาวค่ะเพื่อนๆ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นที่อยู่ที่บ้านอ้อ ต้นนี้มันจะมีผลดกมากๆนะคะ อันนี้คือผลของรักขาวรักจิ้งจก รักที่ใช้ในการร้อยมาลัย ดอกของรักขาว จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่บ้านอ้อจะมีตะกระเตยหอมกำดอกไม้ มีดอกรักสำหรับไปร้อยมาลัยไหว้พระ แล้วอ้อก็จะมีพุทธร้อยมาลัยด้วยนะคะ ส่งอ้อทำส่งแบบร้านต้นไม้นี่แหละเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทำส่งร้านมาลัยเนี่ย ทีนี้เอาดอกของมันมาให้เพื่อนๆดู เอาฝักของมันมาให้เพื่อนๆดู ซึ่งรักขาวเนี่ยการขยายพันธุ์เราขยายได้สองแบบ แบบแรกก็คือเพาะเมล็ดนะคะ แบบที่สองก็คือเราใช้กิ่งชำใครสนใจอยากจะได้กิ่งชำรักขาวก็ดี สนใจอยากจะได้เมล็ดไปเพาะก็ดี อ้อมีนะคะ รับจัดหารักขาวตามสั่ง 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 กับต้นรักขาว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ